สิมอบเงินให้น้องเพิ่นอ่าน้องละ
ไปค้นข้าว
โดย
<laughs> เอ้ยสองพันบาท
โดย ใจเด้อ
เออ
โดย กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนบ่ว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญตา Channel อีกแล้วพี่น้องเนาะโดยมื้อนี้มาพบมาพ้อกันกับพี่และสาวบุญตาเดินทางมาหาน้องบุญมีเพิ่นพี่น้องเลยเนาะโดย <laughs> ก็มาครั้งแรกแหละ แต่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเห็นน้องบุญมี ก็เลยอ่าสงสารเนาะหรือว่าอยากจะซอยทั้งน้องเพิ่นอ่า เอาเงินไว้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยส่งมาให้เป็นจำนวนเงินกะสองพันบาทพี่น้องเอ้ย <laughs> ทางเฮาก็สิได้ไปมอบให้น้องเพิ่นสาวบัว สองพันบาท
เงินคนละพัน
โอ้แบ่งกันบ่เฮา
เงินกัน
ยืมเพิ่นก่อน <laughs> กะกะเป็นเงินกีบกะสิประมาณอ่าล้านสามพี่น้องเอ้ยหนึ่งล้านสามแสนกีบเนาะกะเป็นเงินบาทกะ สองพัน <laughs> เออเนาะไปสาวบัว เอากะสิข่าวพร้อมๆกันเนาะโดย
ไงเกี่ยวข้าว
ไปเข้าไปเบิ่งพร้อมๆกันพี่น้องเลย
เตือนสาวบุญมีเพิ่น
อืมทางเฮาก็ถือว่ามาแต่เช้าเนาะยันน้องเพิ่นเฝ้าไปให้ไปนาหั้นนะ
เกี่ยวข้าวกันยังบ่ทัน
แม่นเกี่ยวข้าวกับบ่ทันได้แล้วดอกเนาะเพราะว่าทุกคนหาก็เริ่มหั้นนะ
ยังให้น้องออกมาหน่อยจ้ะ
อืมเพิ่นมานอกเนาะมันคือสิมืดอยู่ทางในเนาะ
แม่น
โดยทางน้องเพิ่นก็ได้ออกมาแล้วอ่ะสบายดีละ
สบายดี
อืมจบผู้งามคือว่าไปไปนั่งอยู่นั่งอยู่นี่ก็ได้
ปิดมันจ้ะ
ไป
อืม
เดี๋ยวได้
ไปกระติกแล้ว
ติดรถบอลใดก็ได้ ระวังมันระเบิดต่ำ
ยังบ่ทันได้เอาว่าเกี่ยวข้าว
ยังหากะเกี่ยวประมาณสี่ห้ามื้อนี่ก็วานนี่ก็บ่ได้เกี่ยวซ้ำโดย
อืม โอ้
เป็นยังนะ
หยุดย้านฝนตกนี่แหละ
ยันฝนตก
อืมพายุเข้าเนาะ
แม่น แม่น
ก็ย่านแน่เพราะว่าคนบ่ทันก็โอ้เฮ็ดเป็นพรใช่บ่
แม่นเป็นพร
เออ
เกี่ยวจากคน
เกี่ยวแต่กับแม่แล้วยังบ่ได้จ้างเขาเจ้า
อืมยังบ่จ้างบ่
โดย
อืมโดยค่าจ้างก็วันหนึ่งก็ วันละแสนพุ่นแหล้วเนาะ
โดย
อืมโดยโดย
ปรับขึ้นแล้วเนาะทางใดก็ปรับขึ้นนะ
แม่นเพราะว่ามันกัด
ตามเรทเงิน
แสนหนึ่งก็บ่ฮอดสองร้อยซ้ำเนาะคันสิว่าเงินไทยอะนะพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือว่าทางน้องเพิ่นเจ้าก็อยากจ้างอยู่บ่
แม่นแม่น โดย โดยอยากจ้างอยู่
โอ้
อยากได้ไวเนาะ
แม่น
พอดีแล้วซะเนาะทางอ้ายใหญ่ใจดีเฮาอยู่ฝั่งไทยพุ่นละ เพิ่นก็ว่าเห็นเจ้าสิเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
แม่น
อยากจะซอยน้องเพิ่นว่าซั่น
เดี๋ยวไวๆเนาะ
แน่น้ำจิตน้ำใจกับเป็นเงินกะโอ้ สองพันบาทบ้านเฮากะตกไปล้านปลาย
โดย
อืมก็ได้อยู่สิบกว่าคนบ่ได้
แม่น
แม่น
เนาะนาง
โดย
อืมสิบกว่าคนก็โอ้ถ้าว่าเกี่ยวมือหนึงนี่ถ้ามันแดดมันหยังนี่ได้หลายเติบเลยเนาะ
แม่น
อืม
มื้อนี้เกี่ยวบ่ซะมัน
มื้อนี้คือ
หยุดเลยบ่
คือสิแบบแม่น
หยุดโกนเพราะว่าเขาเจ้าว่าฮอดวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ
แม่น โดย
อืมหน้าไก่บ่นาน่ะ
ไกล
อืม <laughs> บ่เคยเห็นหน้าเพิ่นเนาะสาวบัว
ทางรถฮอดแล้วบ่
ทางรถฮอดก็แบบมันสิโค้งไกลหั้นนะไปยากแน่
อื มแต่ยากเนาะ
แม่น
ก็คือย่างไป
แม่น ย่างลัดทุ่งนาอิหยัง
อืมน้องน้องบุญมีอายุเท่าไหร่ก็
แถวสาม
อืม
โดย
สามปี
ชาสามปีเนาะโดยโดย
กำลังอ้อๆสาวขึ้นไว้
<laughs> โสดเนาะออกแล้วว่าจากอันนั้นจ้ะว่าเฮ็ดงานโรงงาน
ออกแล้ว
อืมเป็นแนวใดนะ
ครึ่งเดือนแล้วแบบว่า เมื่อยอิหยังก็แม่นแล้วก็ออกมาแบบเฮ็ดเวียกช่วยแม่อิหยังหั้นแหละ
โอ้บ่มีผู้เกี่ยวข้าวซอย
บ่มีแม่ แม่น
โดย
ช่วงนั้นก็เพิ่นเป็นไข้แน่เนาะเป็นไข้เป็น
แม่นเป็นไข้
อืม
หวัดเป็นไอ
แล้วก็ลาครึ่งเดือนแล้วก็แบบ ดนหั้นนะ
โดนไปแล้วก็กลับไปอายหมู่บ่
แม่น แม่น
<laughs> คล้ายๆนักเรียนเนาะ อืมก็เลยตัดสินใจออกมา
โดย
แล้วเจ้าสิออกมาแล้วเขาแล้วน้ำสิเฮ็ดแนวใดสับไปหาเงินทางใดบาด
ก็อยู่บ้านนี่แหละ บ่ได้ไปทางใด
อืม บ่ได้คิดอยากไปไทยบ่
ก็คิดอยู่
อืมต้องไปไทยก็ต้องเฮ็ดบัตรเฮ็ดหยังบ่ได้เคยมีบ่
แม่น
เคยมีบ่
พาสปอร์ตเคยมีแล้วบ่
บ่ บ่เคยเฮ็ด
อืม อ
แบบบ่เคยไปจักืเทื่อหั้นนะ
ม โดยโดย
ถ้าว่าเฮ็ดก็ต้องเริ่มใหม่
แม่น
รออีก รอไปรอมาฮอดยามเฮ็ดมาอีก
แม่น
อันนี้ก็นัดกันได้พี่น้องจังได้เห็นเนาะทางสาวบัวเพิ่นโทรหาให้เพราะว่าอ่าทางเฮากับ เพจน้องเพิ่นก็เคยมีอยู่แต่ว่ามันหามันหลายโพด
แม่นทาง
โดย
ก็เลยเพิ่นก็เลยโทรมาว่าเอ้านัดกันแม่น
ทางน้องเพิ่นก็ นอนนาแน่
แม่น นอนนา
แม่น
คือว่าแดะนาไกล
ถ้าว่าหาอยู่เฮือนก็เปิดไฟนี่คือไฟอีหยังซะล่ะคือว่าหุงอยู่
เปิดไฟนี่บ่
แม่น
แบบบางเทื่อก็เอื้อยอิหยังหั้นแหละเขาเปิดให้บางมื้อแม่น
โอ้เอ่ยมาบ่ อืม ก็อ้าวไฟมีอยู่ก็คือสิมีแหละบ่แม่นบ่ได้มีเนาะมื้อนั้นเนาะก็เลยว่าอ้าวเป็นมื้อหน้านัดกันเอาว่ะ
แม่น
แต่บ่นั้นก็คือบ่ได้เจอกับน้องเพิ่น
แม่นแม่น
โดย
บ่ว่าหลายเนาะจ้ะบ่ยันน้องเพิ่นพาไปให้ไปหน้าเนาะ
แม่น
ก็สิมอบเงินให้น้องเพิ่น
ไปค้นข้าว
อันนั้นล่ะ
โดย
<laughs> เอ้อสองพันบาท
โดย ใจเด้อ
เออ
โดยก็มีแต่ว่าให้น้องเพิ่นขอขอบคุญขอบคุณทางอ้ายเฮาเนาะ
โดยก็ ขอขอบใจเนาะแบบให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเนาะ
วางไว้ก่อน
ให้เพิ่นแบบเฮ็ด สิ่งใดก็แบบให้ก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะแบบ อ้ายรักอิหยังนี่แหละเพิ่น
โดย
เอฟ ซี อิหยัง ที่ฝากเงินมาให้น้องเกี่ยวข้าวเนาะก็ขอขอบใจเพิ่นหลายๆ
เพิ่น
ขอขอบใจเพิ่นหลายๆ แล้วก็แบบ ให้เพิ่นแบบ
ที่เอ็นดูเมตตาน้องเพิ่นเนาะ
แม่นเอ็นดูเมตตา ให้เพิ่นแบบอยู่ดีมีแรงแบบร่ำรวยกว่าเก่า
โดย
โดย
เพิ่นว่าบ่ค่อยเก่งอ่ะบ่เป็นหยังดอกขอแต่อยู่ดีมีแฮงเนาะ
แม่นเว้าบ่ค่อยเก่งโดย โดย
ร่ำรวยกะสุดเท่านั้นแหละเนาะสาวบัว
โดย
<laughs> ร่ำรวยเงินทองแล้วก็อ่าคิดสิ่งใดขอให้เพิ่นประสบความสำเร็จเนาะถ้าเพิ่นให้เฮามาส่ำนี้ก็กลับไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเนาะนางเนาะ
โดย โดยแม่น
โดย <laughs> ก็คือเพิ่นก็บ่ออกสื่อประสงค์งามมานะน้องล่ะ <laughs> อยากซอยน้องเพิ่นว่าซั่นอืมดีใจบ่
โดย โดยดีใจ
<laughs> ได้หลายเพิ่มแฮงเฮาได้เด้เนาะน้องล่ะ
แม่น
อืมโดยมื้อนี้มานอนเฮือนกับไผนี่
ผู้เดียว
อื
เอ้าหลานบ่ได้มานำบ่
ม
บ่
อืม
แม่นอนอยู่ไสจ้ะ
นอนอยู่นาหั้นแหละ
อืมนอนกับหลานน้อย
อื
แม่นกับหลานน้อย
ม โดยโดย
มีเอื้อยมานอนอยู่เรือนอยู่บ่
แม่นบางมื้อก็นอน บางมื้อก็เพิ่นก็บ่ได้นอนอืม
อื มโดย <laughs> อ่าเนาะเฮือนชานเพิ่นก็ไผอยู่นำแม่ซะเจ้าบ่
แม่น
อืมมีพี่น้องจักคนก็ถึงเจ้า
ประมาณสี่ห้าคนรวมทั้งน้องเองหั้นแหละ
อื ม โดยโดยเอาเก็บไว้เงินน่ะสิลืมซะเนาะข้อยเอาเมื่อเด้
แม่นแม่น
<laughs>
เมื่อเวกัน
แม่น
แบ่งสรรกัน
อืมโดยแบ่งกันละหาคนละครึ่งมาแล้วกันเพิ่นลืม <laughs> อ่าหยอกกันพี่น้องเลยเนาะอืมบ้านเฮาก็คือว่าเนาะเฮือนซานมันก็สิติดๆกันพี่น้องเลยเนาะ
แม่น
<laughs>
คือว่าเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังเนี่ยเนาะ
แม่นก็เรียกไปทางใดก็มีแต่หัว
แต่ก่อนนี่บ่ได้เฮ็ดหัวออกทางไหลก็ได้
ก็คันบ่เฮ็ดแบบงัวควายหมูปล่อยเนาะก็กินของปลูกของพังหั้นนะอืมเจ้าบ่ทันมีผู้บ่าวบ่ช่วงนี้นะ
เข้า
แม่นก็มีแบบลมกันน่ะมี
โอ้แต่ว่ายังบ่ได้จริงจังบ่
แม่น
โอ้
เข้าตลาดเลยบ่มื้อนี้
แถวตลาดหั้นบ่ ทางเมืองก่อน
<laughs> ยันว่าซื้อของกินแล้ว
ซื้อของกินให้แม่
แม่น
อืม
ยันว่าไปแลกเงินแลกหยังเนาะมา
แม่น
โดย
จ้างเจ้า
เกี่ยวข้าวก็ในร้านค้าบ้านเฮาก็ได้อยู่ดอก เนาะ
แม่น
ก็บ่ได้จ้างแล้วมื้อนี้ฝนสิตกเนาะนะ
แม่นฝนสิตก
มือใหม่แล้วเนาะ
แม่นมื้อใหม่พุ่นละเพราะว่าพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
คนเบิดแล้วบ่ฮะ
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่พุ่น
ขนเบิดแบบเกี่ยวบ่หลายๆนะแบบเกี่ยวมื้อละน้อยกับแม่หั้นนะก็ได้แบบมื้อ
<laughs>
อืม
ละไร่มื้อละสอง
โอ้
ยันฝนตกแน่
แม่น
ข่าวข่าวว่าฝนสิตกพายุสิเข้ามา
แม่น
โดยคันซั่นเจ้าก็เฮ็ดเป็นกรรมก็ได้เนาะ
มื้อนี้ไผก็โยะ
แม่นเฮ็ดเป็นกรรมหั้นแหละบัดนี้นะเพราะว่าแบบแต่ก่อนก็แบบมันบ่ได้ตกหลายมื้อเลยเนาะก็เลยเฮ็ดเป็นพรหั้นนะ
อืม อืมโดย
อืมคือว่าได้ครึ้มๆแต่หากเงียบชะงัดเนาะบ่มีลมบ่
แม่น
นั่นแหละนี่แหละตัวสิตกนะ
มีหยัง อืม
ปกติยามเช้าถ้ามื้อใดมันสิแดดมันสิลมเนาะ
แม่นแม่น
อันนะ
บ่ลม
มื้อนี้มันแบบ
ลมหนาวเด้
แม่
สิร้อนเนาะ
เงียบ
แม่น
นี่ก็
ชะงัดเลย
เงียบ
คือพายุเข้าก็คือสิลูกสุดท้ายแล้วบ่บัด
ลูกอยู่ท้าย
<laughs> บ่แม่นลูกสุดท้ายก็เบิดเลยข้าวบ้านเฮากำลังสุกเหลืองเนาะนาง
แม่น
หลายบ่สุกหลายบ่นาเจ้าก็
กำกำลังเริ่ม แม่น
อืมถ้าว่าถ้าเริ่มบัดนี้แม่นว่าแล้วเลย
แม่น แล้วเลย
<laughs> ว่าเฮาโจ้สองสามมื้อนี่โอ้
แม่น
สุกไว้ได้ข้าวเนาะ ข้าวคอยหันชาบัวเขาว่าบ่พอเกี่ยวเพิ่นไปเบิ่งแล้วป้าโธ่
เพราะว่า เพราะว่าเราเปล่งน้ำเลยเด้เราเปล่งน้ำก็คือแป๊บเดียว
แม่น
แม่น
มันแดดแน่ลมแน่หั่นล่ะเนาะ อืม มื้อนี้กินข้าวกินน้ำกับหยังนี่
ดีแหละเนาะมันจังอัน แล้ว
ก็ยังทันได้กิน
ยังแต่ได้กิน
แม่น
ไปกินอยู่หน้าบ่จ๊ะบ่
แม่นไปกินอยู่นา
อืมเจ้าย่างมาบ่นี่
แม่น
อ
บ่ได้นึ่งข้าวได้เนาะอืยู่เรือนนะ
ม
แม่นบ่ได้นึ่ง
ย่างมาเพื่อสิฮอดประมาณจักลักจักกิโล
แบบย่างคำว่าย่างก็เป็นสองชั่วโมงกว่าพู้นแหละ
หมอชาวบัวเพิ่นหิวข้าวได้ชื่อขนมเด้อกิน
ย่างลัดทุ่ง โดย
<laughs> ไปทางเหนือเพิ่นบ่
ไปทางเหนือแม่นทางเหนือแบบ
ติดบ้านพีนหมดแล้วเนาะ
ทางลัด แม่นคำว่าโค้งก็พู้นแหละ
นาเจ้า
เอ้าคือบ่ขี่รถไปเนาะบ่มีบ่ทางลง
อืม
ก็มีอยู่ลัดทางนั้นแหละ
อืม
คำว่าลงแบบว่ามาแต่ทางทางตลาดหั้นนะไปตลาดมานะ
อืม อืมโดยโดย
ดีแล้วไปเจ้าก็ไปตลาดซื้อของอยู่ของกิน
แม่น
<laughs>
<laughs> ลัดไปทางพุ่นเลย
แต่ว่าส่วนหลายแบบเพิ่นสิย่างเอาเนาะ
แม่น
อืม
ย่างมาแบบทางมันยากหั้นนะก็ขี่รถ
แม่นอยู่ยันลมยันหยังเนาะ
แม่น
ลมมาอยู่ในลงในป่าไว้ไผเห็นเด้เอาขึ้นยากเด้เนาะ
แม่น โดย
คือว่าพระเจ้ายังบ่ได้แปลง
<laughs>
ทางเนาะ
แม่นเพราะว่าฝนมันก็หากะหยุดเด้เนาะ
แม่น
แต่คนแล้วเขาแล้วน้ำผู้ใดเนาะ
ยังเปื้อนอยู่ แม่นแม่น
เจ้าแปลง
อืม
สิได้เกเขามา
เพิ่นเปิดใจแต่โดนแล้วบ่
หล่นแล้วจักเดือนแต่ตั้งแต่เจ้าเปิดใจนำข่อย
โดนเติบแล้ว ประมาณเดือนกว่าเนาะ
อื
แม่นบ่
มชาวบัวบ่มาเปิดใจเจ้านะ
แม่นทำอิฐเลย
ป้าเธอเนาะยังบ่
เจอเพิ่นเด้เจอเพิ่นอยู่นั่นก็ก็เลย
โอ้
อ่าเลี้ยงงัวลามงัวพอดี
โดย อื้อหือ
งัวกับเจ้าหรอกเพิ่นนะ
ตะกี้จะบ่ค่อยพ่อเพิ่นไปเฮ็ดงานเนาะโรงงานเนาะอืม
แม่น
อันนี้ก็คือสิได้พ่อดุอยู่แต่ว่าก็บ่พ่อดุคือเก่าไปหน้าได้ซะเนาะเฮาบ่จักหน้าเพิ่นเนาะ
แม่น ออกนา
อืมอืมอืม
เปิดใจแต่ลนนะยัง
ยังบ่มีจริงใจ
แม่นยังมีแต่มาถามเท่าใดก็ยังล้มลมกันไปก่อน
อืมกะกะกะสิประมาณว่าน้องเพิ่นนี่ก็สิเบิ่งคนเบิ่งเบิ่งไปก่อน
แม่น
ก็ถามว่าน้องเลือกบ่ก็ เลือกบ่ซะนะ
ก็
ต้องเลือกคนใดคนหนึ่งเนี่ย
เลือกอยู่ <laughs>
ลมกันแต่หึงบ่เลือก
อืม
แม่น
ผู้ใดผู้หนึ่งก็เอ้อ
ก็ เฮาก็เบิ่งใจกันไปก่อนเนาะ
เพิ่นบ่ได้อยากมาเกี่ยวข้าวช่อยบ่
เพิ่นก็อยากมาอยู่แม่น
หนุ่มๆผู้บอกผู้บ่าว
อืมโอ้
อยากมาอยู่บ่
แม่น
อืมแต่เฮาหามไว้บ่
อืม
บ่ บ่ได้ห้าม แต่เพิ่นก็มายากอิหยังหั้นแหละเนาะ
อืมตั้ง
เป็นจั่งใด
หลายสิ่งหลายอย่าง
แม่น
บ่แม่นสิว่ากาไทยต่อไทยลาวต่อลาวมันก็ จวดมือเดียวเลยเนาะนะอืม
แม่น
ต้องทำพาสปงพาสปอร์ตเพิ่นเด้ซะเนาะ
เพื่อเพิ่นเฮ็ดแล้วเฮาแล้วพอดีบ่
อืม
แม่น
อืม มื้อนี้บ่เกี่ยวแต่ว่าไปหากุจิโรมีบ่จิโรน่าจะ
แม่นมีอยู่
อืม
ใครได้ช่วงนี้เนาะ
แม่น
หาอยู่หากินไว้เวลาเฮาเกี่ยวแล้วบ่มีกับข้าวได้บัดเนาะ
เป็นไม้ฮ้อนๆเนาะ มื้อใดบ่ได้ลงเกี่ยวข้าวเลย
แม่น
ถ้ามื้อใดเกี่ยวข้าวบ่มีเวลาเด้
แม่นแม่นหน่อไม้หน่อไม้มีอยู่บ่ช่วง
เป็นไม้ก็ลงเด้
แม่นก็มีอยู่ แบบยามนี้ก็หาก็พอได้แกง
อืม อืมมื้อหน้าคันเฮาแล้วเขาได้น้ำเนาะจ้ะบัว
แม่น
คันไปหน้าเพิ่นเนาะอืมแกงหน่อไม้ฮ้อนๆยามเที่ยงนะ
โดย
มันก็เบิดแล้วเนาะเหลือแล้วเกี่ยวข้าวเจ้าก็หน่อไม้ก็พุ่นแล้ว
<laughs> บ่บ่แล้ว เฮาหั้นได้แล้ว เพิ่นบ่แล้วเฮาแล้วเด้ เนาะนะ
โดย
เจ้าจักบ่นาเพิ่น
อืม ก็โทรศัพท์ถามนะว่า <laughs> เฮาเคยบุกลงบุกป่าหลายเด้เด้ ซำนี้สิไปบ่ได้บ่แต่ว่า
เชื่อ
ก็ยังสิงงอยู่หั่นแหละก็ถามเอา ถ้าได้ไปนะแต่วันนี้คือว่านัดกันก่อนเนาะทางมันยังยากเด้
แม่น
ถ้าต่อไปก็ทางคือสิสำบายอยู่เนาะนางเนาะเขาเจ้าเปงเนาะอืม
แม่นเขาเจ้าแปลง
โดยโดย
ขี่รถไปฮอดนาเลยบ่
<laughs> ฮอดเลยบ่รถ
แม่น ฮอดอยู่แต่ว่าแบบมันสิโค้งไกลหั้นแหละ
ขี่น้ำเย็นๆเนาะไปฝากไปตอน้
โอ แม่นแม่นเพิ่นกำลังเกี่ยวข้าวเปิดเป๊ปซี่ แจดเอ้ยเย็นๆใครได้นางเนาะ
โดย
อืมก็เจ้าก็ต้องบอกต้องบอกทางทีมงาน แล้วก็เจ้าสิไปเกี่ยวซอยกับพี่ <laughs> อืม
ว่าเจ้าสิเฮ็ดหยังสู่กินเนาะ
แม่น ต้มไก่บ่โอ้ยมันบ่ไก่ช่วงเคยได้กินนะบ่ช่วง
โดย บ่ ยัง
มีอยู่บ่ไก่
อืม
บ่เคย มีก็บ่หลาย
โอ้มีแต่บ่หลายอยู่นาบ่อยู่เรือน
แม่นอยู่นาประมาณสี่ห้าตัวนี่แหละแบบ
อืม อืม อืม
ตายมันตายเบิดหั้นนะแบบบ่ได้ซื้อมาเพิ่ม
ได้ ได้จ้าไผ
โอ้ ว่องหันบ่
แม่น
อืมโดยโดยโดย กะทางเฮากะ บ่เว้าหลายเนาะจ้ะบัวเนาะก็มีแต่มื้อหน้ามื้อในมาพบพ้อกันอีกแต่ว่า บัดนี้เฮาก็สิได้ขอตัวเมื่อคือกันเพราะว่าเพิ่นก็สิได้ไปนา
โดย
แม่น
แม่น
มื้อนี้ย่างบ่มื้อนี้
ย่างหั้นแหละ
แม่นคือเก่า
อืมมันมันยังยากเด้ทางเนาะ
แม่น
โดยโดยก็สิบ่รบกวนเพิ่นเนาะ เฮาชาวบัว
ยันว่าเพิ่นพาไปนาเนาะ
แม่นแม่นเพิ่นก็ฟ้าวไปนาทางเฮาก็ ก็สิมีเวียกไปอยู่ถ้าว่าบ่ได้เกี่ยวข้าวทางเฮาก็ไปตามเคย
แม่น
<laughs> โดย
ยันบ่ได้เกี่ยวดอกมื้อนี้ยันว่าฝนตก
แม่นแม่น
แม่น
ครึ้มเด้
น้องเพิ่นบ่เกี่ยวแต่ว่าเพิ่นไปกินข้าวอยู่ไร่อยู่นาเด้เฮาก็ย้านน้องเพิ่นอยากข้าวอยากน้ำเนาะ
แม่น
เพราะว่าอยู่เรือนบ่ได้นึ่งเนาะ
แม่น
แม่น ก็คือบ้านเฮาเนาะแต่กี้สมัยแต่กี้เฮาเป็นเสกเป็นสาวก็สิประมาณนี้แหละบ่นึ่งข้าวได้อยู่เฮือนเนาะ
แม่น
เพราะว่าครัวอยู่นาเด้อืม ถ้านึ่งบัดมันสิสวยอิหยังหั้นนะอืมๆไปซาซาบัวเฮาก็สิได้ขอตัวเด้อล่ะเด้อ
โดย โดย
อ่าเกี่ยวข้าวแล้วไวๆ
ขอให้ โดย ขอบใจ
โดยโดยอ่ะสบายดีอ่ะ
โดย สบายดี
โดย ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิประมาณนี้แหละสาวบุญตามาหาน้องเพิ่นครั้งแรกแต่ว่ากะ ก็ได้เอาเงินมาให้น้องเพิ่นเลยเนาะเพิ่นก็ดีใจพี่น้องเอ้ยทางเฮาก็ดีมุกดีใจคือกันเพราะว่ามีทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะอยู่ฝั่งไทยคือว่า อ้ายเพิ่นพุ่นละส่งเงินมาให้ก็เนาะเพิ่นก็ยังเอ็นดูเมตตาที่ว่าน้องหั้นนะเพราะว่าทั้งน้องก็อ่า อยู่กับแม่เนาะกับเอื้อยกับน้องเพราะว่าพ่อเพิ่นก็ได้เสียชีวิตไปโดนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โดยโดยก่อนอื่นก็อ่ะขอขอบคุญขอบคุณทั้งอ่าอ้ายเพิ่นเด้อที่ เมตตาน้องเนาะขอให้สุขภาพอ้ายนี่ แข็งแรงตลอดการในงานเนาะคิดสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ กะงานการเจริญรุ่งเรือง โดยให้น้องอาบุญมีมาก สำนีกลับไปหาอ้ายร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะโดยอายุมั่นขวัญยืนสาธุอ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะสาวบุญตาก็จะได้จบลงก่อนพี่น้องเลยคลิปหน้าพอกันใหม่เด้อโดยขอให้พ่อแม่พี่น้องจงอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเด้อโดยสาวบุญตากล่าวคำว่า สบายดีสบายดี